ถ้าคุณเคยคิดว่าการไล่ใครคนหนึ่งออกจากชีวิต จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น ลองฟังเรื่องนี้ก่อน 10 ปีก่อน หญิงสาวคนหนึ่งผลักแม่สามีออกจากบ้าน พร้อมคำพูดที่เธอไม่คิดว่าจะตามหลอกเธอไปตลอดชีวิต แต่10 ปีต่อมา เมื่อเธอกลับมาที่บ้านหลังเดิม เธอพบจดหมายจากคนตาย และเสียงที่เธอจำได้ดีกำลังเรียกชื่อเธอจากในความมืด บ้านหลังนี้มีบางอย่างรออยู่ บางอย่างที่ไม่เคยจากไปเลย แม้หลังความตาย ฝนตกพรำๆในเช้าวันนั้น เสียงหยดน้ำกระทบหลังคาเก่าดังติ๋งติ๋ง อัญชันยืนอยู่หน้าบ้านไม้ที่เธอเคยอาศัยเมื่อ10 ปีก่อน กลิ่นอับของไม้ชื้นโชยเข้าจมูกทำให้ความทรงจำเก่ากลับมาทันที ภาพวันที่เธอตะโกนไล่แม่สามีออกจากบ้าน ยังติดอยู่ในหัว น้ำตาของหญิงชราที่เดินหันหลังไปช้าๆ ยังชัดเจนเหมือนเมื่อวาน ตอนนั้นอัญชันคิดว่าเธอทำถูก คิดว่าแม่สามีขัดขวางชีวิตคู่ แต่ตอนนี้ เธอกลับยืนอยู่ที่เดิม มือสั่น หัวใจเต้นแรง เพราะมีจดหมายฉบับหนึ่งถูกส่งมาหาเธอ บนซองเขียนว่าจากแม่ด้วยลายมือสั่นๆ อัญชันเปิดช้าๆ กระดาษด้านในเปียกชื้นเล็กน้อย กลิ่นกระดาษเก่าทำให้เธอหายใจไม่ทั่ว ตัวอักษรเขียนเบาๆว่า ลูกเต๋ยถ้าวันหนึ่งลูกกลับมาที่บ้านหลังนี้ เสียงลมพัดหน้าต่างกระแทก ตึง อัญชันสะดุ้งสุดตัว หัวใจหล่นวูบ มือเธอสั่นจนกระดาษหล่นลงพื้น ในจังหวะนั้นเอง เสียงฝีเท้าช้าๆดังมาจากห้องในสุด กึกกึก อัญชันเงยหน้าขึ้น ตาเบิกกว้าง เพราะที่ปลายทางเดินนั้น เธอเห็นเงาคนยืนอยู่ในความมืด รูปร่างผอมสูงหลังค่อมเล็กน้อย แสงฟ้าแลบจากนอกหน้าต่างส่องเข้ามา เผยให้เห็นใบหน้าซีดซียวะ เหมือนคนที่ไม่ได้หายใจมานาน อัญชันถอยหลังช้าๆ หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก ใคร ใครอยู่ในนั้น เสียงเธอสั่นจนแทบไม่เป็นคำ ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงลมหายใจเบาๆดังแผ่วๆ หืม อัญชันรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวเย็นลง ปลายนิ้วเริ่มชา ขนลุกซู่ไปทั่วร่าง จู่ๆกลิ่นควันธูปก็ลอยมาแต่จมูก กลิ่นเดียวกับวันเผาศพแม่สามีเมื่อ10 ปีก่อน เธอเริ่มหายใจถี่ มือข้างหนึ่งคว้าขอบโต๊ะไว้แน่น อีกข้างหนึ่งค่อยๆเอื้อมไปเก็บจดหมายขึ้นมา แสงฟ้าแลบอีกครั้ง คราวนี้เธอเห็นชัด หญิงชราหน้าคุ้นตายืนอยู่ตรงนั้น ผมขาวยาวปรกหน้า ริมฝีปากยิ้มแผ่วๆแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้า แม่ เสียงอัญชันแทบไม่ออกจากลำคอ หญิงชราขยับปาก แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา มีเพียงเสียงลมหายใจแผ่วๆกับคำพูดเบาๆ ที่เหมือนกระซิบใกล้หู ลูกยังจำได้ไหม วันนั้นลูกพูดว่าอะไรกับแม่ อัญชันทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลอาบแก้ม ภาพในวันนั้นกลับมาอีกครั้ง วันที่เธอตะโกน แม่ออกไปจากบ้านฉันเถอะฉันไม่ต้องการแม่อีกแล้ว เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นในความมืด เย็นชา และเต็มไปด้วยความเศร้า แม่ไม่เคยไปไหนเลยลูก อัญชันเงยหน้าขึ้น แต่หญิงชราหายไปแล้ว เหลือเพียงเก้าอี้โยกเก่าๆที่ค่อยๆแกว่งเบาๆ เกียดเอียด เสียงนั้นดังสะท้อนอยู่ในบ้านเงียบงัน เธอก้มลงมองกระดาษในมืออีกครั้ง ตัวหนังสือที่เมื่อครู่ยังอ่านได้ ตอนนี้เลอะเปื้อนเหมือนหมึกละลาย เหลือเพียงประโยคเดียวที่ยังเห็นชัด แม่รออยู่ ในบ้านหลังนี้ อัญชันหันมองรอบตัว ผนังไม้เริ่มมีรอยชื้นแปลกๆ เหมือนมีใครบางคนเขียนชื่อเธอไว้ ทีละตัว ช้าๆ เธอก้าวถอยหลัง จนชนกับบางสิ่งด้านหลัง เย็น แข็ง มือเหี่ยวย่นแตะลงบนไหล่ของเธออย่างแผ่วเบา อัญชันกลืนน้ำลาย หันกลับไปช้าๆ ร่างของอัญชันแข็งค้างทันที ดวงตาเบิกโพลง ลมหายใจติดขัดในลำคอ เพราะสิ่งที่เธอเห็นตรงหน้า คือใบหน้าของหญิงชราที่เธอจำได้ดี รอยย่นรอบดวงตา ริมฝีปากแห้งแตก และแผลเป็นยาวที่แก้มขวา แผลเดียวกับที่เกิดขึ้นในวันที่เธอผลักแม่สามีล้มกระแทกโต๊ะ แม่เสียงเธอสั่น น้ำตาเอ่อจนพร่ามัว หญิงชรามองเธอนิ่ง สายตานั้นไม่ใช่ความโกรธ แต่เป็นความเศร้าลึก ลึกจนแทงทะลุหัวใจ ลูก10 ปีแล้วนะ เสียงนั้นเบาราวกับลอยมากับลม แต่ดังชัดเจนในหูของอัญชัน แม่ไม่เคยออกไปจากบ้านนี้เลย อัญชันถอยหลัง แต่ขากลับไม่ขยับ เหมือนเท้าถูกยึดติดไว้กับพื้น เสียงหัวใจของเธอดังตุบๆ ราวกับกลองในอก เธอกระพริบตา แต่ภาพแม่สามีก็ยังอยู่ตรงนั้น ยืนอยู่ในเงามืด และยิ้มจางๆอย่างปวดร้าว แม่ แม่อยากให้ฉันทำยังไง เสียงเธอขาดหายไปกลางคัน เพราะในมือของหญิงชรา มีของบางอย่าง เป็นผ้าขาวพับเรียบ ตรงกลางมีชื่อของเธออัญชัน เขียนด้วยหมึกแดงเข้มเหมือนเลือด อัญชันร้องอุทานเบาๆ ขนทั่วร่างลุกสู้ หญิงชราก้าวเข้ามาอีกก้าว แสงฟ้าแลบสว่างวาบ เผยให้เห็นรอยน้ำตาบนแก้มของหญิงชรา เธอยื่นผ้าผืนนั้นมาช้าๆ นี่คือสิ่งที่แม่เตรียมไว้ วันที่ลูกขับไล่แม่ อัญชันส่ายหน้า ไม่ หนูไม่อยากรับ แต่ร่างของเธอขยับไม่ได้ มือที่สั่นเทาเกื้อมออกไปเอง สัมผัสผ้าขาวเย็นเฉียบ ทันทีที่นิ้วแตะลง ภาพในหัวก็พรั่งพรูขึ้นมา เสียงร้องไห้ของหญิงชรา เสียงประตูปิดดังปัง เสียงฝนตกในคืนที่แม่สามีเดินออกจากบ้าน และเสียงรถที่เบรกกระทันหัน เธอจำได้แล้ว คืนที่แม่สามีตาย เธอไม่ได้ไปรับศพ ไม่ได้แม้แต่ไปร่วมงานศพ อัญชันทรุดลงกับพื้น มือกุมหน้าอกแน่น รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกดทับ หญิงชรายืนมอง รอยยิ้มเริ่มจางลง แววตาเปลี่ยนจากเศร้าเป็นเย็นชา แม่ให้อภัยลูก เสียงนั้นเบา แต่เยือกเย็นจนเลือดในกายแข็ง แต่บ้านนี้ไม่ให้อภัย ทันใดนั้น ไฟทั้งบ้านดับวูบ ทุกอย่างมืดสนิท ได้ยินเพียงเสียงฝนตกหนัก และเสียงเก้าอี้โยกดังเอียดเอียดที่เริ่มขยับเองอีกครั้ง อัญชันพยายามคลานออกไปที่ประตู แต่เมื่อเอื้อมมือแตะลูกบิด เธอกลับพบว่า ลูกบิดประตูเย็นจัด และมีคราบน้ำตา หยดลงมาจากด้านในของมัน เธอเงยหน้าช้าๆ บนบานประตูมีคำเขียนด้วยนิ้วเปื้อนฝุ่น เป็นคำสั้นๆ แต่ชัดเจน อย่าไป เสียงกระซิบของหญิงชราดังใกล้หูอีกครั้ง อยู่กับแม่เธอลูก บ้านนี้เงียบเหงามานานแล้ว อัญชันหันขวับและเห็นเงานั้น นั่งอยู่บนเก้าอี้โยก แกว่งช้าๆ แสงฟ้าแลบส่องผ่านหน้าต่าง เผยให้เห็นดวงตาสองข้าง ที่จ้องมองตรงมา ไม่กระพริบ อัญชันกรีดร้องสุดเสียง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ลำคอเหมือนถูกบีบรัด ร่างทั้งร่างสั่นเทา มือกุมอกแน่นจนเล็บจิกผิว แสงฟ้าแลบอีกครั้ง เงาของหญิงชรานั่งนิ่งอยู่บนเก้าอี้โยก ชะชะ โยกไป โยกมา เอียด เอียด เสียงนั้นดังสม่ำเสมอ เยือกเย็นจนทุกหยดเลือดในร่างกายของเธอแข็งตัว อัญชันพยายามยืน แต่หัวหมุน ภาพในห้องเริ่มบิดเบี้ยว ฝาผนังเริ่มมีรอยแตกร้าว จากรอยเล็กๆกลายเป็นรอยใหญ่ เหมือนมีอะไรอยู่ข้างใน พยายามจะออกมา เธอถอยหลังชนกับตู้ไม้เก่า ประตูตู้เปิดออกช้าๆ เสียงบานพับดังแอด กลิ่นอับชื้นกับกลิ่นธูปคละคลุ้ง ภายในมีชุดเสื้อผ้าเก่าๆ และกรอบรูปใบหนึ่ง กรอบไม้แตกครึ่ง ภาพข้างในคือเธอกับแม่สามี วันที่ยิ้มให้กันครั้งสุดท้าย น้ำตาอัญชันไหลพราก แม่ หนูขอโทษ เสียงนั้นสั่นจนแทบไม่ได้ยิน หญิงชราบนเก้าอี้โยกหยุดนิ่ง รอยยิ้มช้าๆปรากฏบนใบหน้า เธอยื่นมือออกมาช้าๆ ฝ่ามือเหี่ยวย่นนั้นเกื้อมมาแตะที่แก้มของอัญชัน ความเย็นแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เหมือนเลือดในตัวหยุดไหล อัญชันตัวแข็ง ภาพตรงหน้ากลายเป็นภาพซ้อน หญิงชราค่อยๆจางลง แต่รอยมือบนแก้มยังคงอยู่ ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจากในห้อง เสียงเรียกเก่าที่ไม่ได้ยินมานาน ตืดๆ เธอมองหาอย่างหวาดระแวง สายตาหยุดที่โทรศัพท์บ้านเก่าที่วางอยู่บนโต๊ะไม้ เสียงดังต่อเนื่อง เธอเอื้อมมือไปกดรับ ฮัลโหล เสียงเธอสั่น ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงลมหายใจแผ่วๆ แล้วเสียงหญิงชราก็ดังขึ้นจากปลายสาย ลูกลืมแม่หรือยัง อัญชันปล่อยโทรศัพท์ร่วงลงพื้น เสียงดังแต่ เธอวิ่งไปที่ประตู แต่เมื่อดึง มันไม่ขยับ เหมือนถูกปิดจากด้านนอก เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นรอบตัว ไม่ใช่แค่จากเก้าอี้โยก แต่มาจากทุกมุมของบ้าน จากหลังตู้ ใต้พื้น เหนือฝ้า ห้า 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 เสียงแหบพร่าและเศร้าปนกัน อัญชันเอามือปิดหู หยุด หยุดเถอะแต่เสียงกลับดังชัดขึ้น ลูกขับไล่แม่ ลูกขับไล่แม่ คำเดิมซ้ำไปซ้ำมา จนเธอเริ่มหมดแรง ไฟในบ้านกระพริบติดดับ เธอมองเห็นเงาหญิงชราหลายร่าง เดินวนรอบตัวเธอ แต่ละร่างเหมือนภาพสะท้อน ใบหน้าแตกครึ่ง ดวงตาเว้าโบ ผมขาวปลิวตามลม ทุกสายตาจ้องมาที่เธอ เธอกรีดร้องอีกครั้ง แต่เสียงนั้นกลืนหายไปในเสียงลม เหมือนบ้านทั้งหลังสูบเอาลมหายใจของเธอออกไป ทันใดนั้น เสียงหนึ่งดังขึ้นจากบันไดชั้นบน แม่อยู่ข้างบนลูกมาหาแม่สิ อัญชันหันขวับ บันไดไม้เก่ามืดสนิท มีเพียงเงาลางๆของร่างหญิงชราที่ค่อยๆเดินขึ้นไป อัญชันกลืนน้ำลาย หัวใจเต้นแรง แต่ขาของเธอกลับก้าวตามโดยไม่รู้ตัว เสียงฝีเท้าเธอเหยียบขั้นไม้ดังเอียดเอียด บรรยากาศรอบตัวเริ่มอึดอัด อากาศเย็นเฉียบ เหมือนมีใครหายใจอยู่ใกล้หู เมื่อเธอก้าวถึงขั้นสุดท้าย เธอเห็นประตูห้องเล็กๆเปิดแง้มอยู่ ในห้องนั้นมีแสงไฟริบหรี่จากเทียน และบนพื้น มีรูปถ่ายของเธอเรียงรายเป็นวงกลม ตรงกลางคือพวงมาลัยแห้ง และกรอบรูปของแม่สามี ที่มีรอยขีดข่วนเต็มไปหมด อัญชันยืนนิ่งอยู่หน้าห้องนั้น ขาทั้งสองข้างสั่นจนแทบทรงตัวไม่อยู่ เสียงหัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุอก เธอมองวงรูปถ่ายตรงหน้า รูปของเธอในทุกช่วงเวลา ตั้งแต่วันแต่งงาน วันที่เธอตะโกนไล่แม่สามี วันที่เธอยืนหัวเราะอยู่หน้าบ้าน และรูปสุดท้าย คือภาพเธอนอนหลับอยู่ในห้องนี้เมื่อคืน เลือดในกายเธอเย็นวาบ ใครถ่ายรูปพวกนี้ เสียงเธอแผ่วเบา แต่มันสะท้อนก้องในห้องแคบๆ แสงเทียนกระพริบ เงาของหญิงชราปรากฏขึ้นที่มุมห้อง ยืนเงียบ ไม่พูด ไม่ไหวติง แต่ดวงตาจ้องเธอไม่กระพริบ อัญชันถอยหลัง มือปัดโดนโต๊ะเล็กๆที่ตั้งอยู่ข้างฝา ของบนโต๊ะหล่นกระจาย เสียงบางอย่างตกพื้นกรุ้งกริง เธอก้มลงมอง เป็นสร้อยคอทองเส้นเล็ก พร้อมจี้รูปหัวใจ ของขวัญวันเกิดที่แม่สามีเคยให้เธอเมื่อ10 ปีก่อน เธอหยิบขึ้นมา น้ำตาไหลอาบแก้ม ภาพวันนั้นกลับมาชัดในหัว แม่สามียื่นสร้อยให้ พร้อมพูดว่าแม่ดีใจที่ลูกเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเรา แต่วันต่อมาเธอกลับโยนมันลงถังขยะ เสียงหนึ่งดังขึ้นจากมุมห้อง จำได้ไหมลูก แม่เก็บมันไว้ อัญชันหันขวับ หญิงชราเดินออกมาจากเงามืด แสงเทียนสะท้อนบนใบหน้าเหี่ยวย่น แต่ดวงตาเป็นประกายวาววับแปลกๆ ทั้งอบอุ่นทั้งน่ากลัว แม่ แม่อยากให้หนูให้อภัยไหม อัญชันพูดทั้งน้ำตา หญิงชราส่ายหัวเบาๆ แม่ให้อภัยลูกไปนานแล้ว แต่สิ่งที่อยู่ในบ้านนี้มันไม่ใช่แม่อีกต่อไป ทันใดนั้นเทียนดับวูบ ความมืดเข้าปกคลุมทันที มีเพียงแสงฟ้าแลบจากนอกหน้าต่าง ส่องให้เห็นเงาผู้หญิงหลายคนในห้อง ไม่ใช่แค่แม่สามี แต่หญิงชราหลายร่าง แต่ละร่างสวมชุดไทยสีขาว เดินวนรอบอัญชันอย่างช้าๆ เสียงพึมพำเบาๆดังขึ้นพร้อมกัน แม่ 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 เสียงนั้นสั่นสะเทือนจนพื้นบ้านสั่นตาม อัญชันกรีดร้อง แต่เสียงของเธอถูกกลืนหายไป เงาหญิงชราเข้ามาใกล้เรื่อยๆ มือเย็นเฉียบแตะที่ใบหน้าเธอ จากนั้นทุกอย่างเริ่มบิดเบี้ยว เหมือนโลกหมุนกลับด้าน ภาพตรงหน้าเปลี่ยนเป็นห้องเดิมเมื่อ10 ปีก่อน สว่างสดใส เธอเห็นตัวเองในวัยสาว ยืนเถียงแม่สามีเสียงดัง หญิงชราน้ำตาไหล อัญชันในอดีตผลักเธอล้ม เสียงหัวแม่สามีกระแทกพื้นดังโป อัญชันตัวจริงยืนดูอยู่ตรงนั้น ร้องไห้สะอึกสะอื้น หยุดเถอะหนูขอโทษ แต่ไม่มีใครได้ยิน ภาพยังดำเนินต่อไป แม่สามีค่อยๆลุกขึ้น มองอัญชันด้วยสายตาเจ็บปวด ก่อนจะเดินออกจากบ้านท่ามกลางฝนตกหนัก เสียงฝนกลิ่นดินเปียกและกลิ่นเลือดจางๆ ปะปนในอากาศ อัญชันกุมหัว พอแล้ว หนูเข้าใจแล้ว ภาพทุกอย่างแตกกระจาย ราวกับกระจกแตกเป็นพันชิ้น เธอกลับมาอยู่ในห้องเดิมอีกครั้ง เทียนกลับมาจุดขึ้นเอง แต่ตอนนี้บนพื้น ไม่มีรูปถ่ายไม่มีพวงมาลัย เหลือเพียงผ้าขาวผืนหนึ่ง วางพาดอยู่ตรงหน้าเธอ บนผ้ามีชื่อของเธอ และใต้ชื่อนั้นมีวันที่เธอตาย อัญชันมองตัวอักษรนั้นด้วยหัวใจเต้นรัว ลมหายใจหอบที ไม่ ฉันยังไม่ตาย ฉันยัง เธอตะโกนออกมา แต่เสียงสะท้อนกลับมาจากทุกทิศทาง อยู่เหรอลูก อยู่กับแม่ไง เธอหันขวับ หญิงชรานั่งอยู่บนเตียง ยิ้มอ่อนโยน ตาเต็มไปด้วยน้ำตา แม่เหงามานานแล้ว อัญชันพยายามถอย แต่เท้ากลับจมหายไปในพื้น เหมือนพื้นไม้กลายเป็นโคลน เธอดิ้น แต่ยิ่งดิ้น ร่างก็ยิ่งถูกดึงลง หญิงชรายื่นมือมาหาเธอ มาสิลูก กลับบ้านเถอะ เสียงนั้นเบาแต่ชัด อบอุ่นจนหัวใจสั่นไหว อัญชันร้องไห้สุดเสียง มือเธอถูกดึงเข้าไปช้าๆ จนหายลับไปในพื้นไม้ เหลือเพียงเสียงสะอื้นแผ่วเบา และเก้าอี้โยกที่เริ่มขยับอีกครั้ง เอียด เอียด เสียงนั้นดังต่อเนื่อง ก่อนจะค่อยๆเบาลง และหายไปในความมืดของบ้าน ฝนยังคงตกกระหน่ำไม่หยุด สายฟ้าแลบสว่างวาบลอดผ่านหน้าต่างเก่า เผยให้เห็นบ้านทั้งหลังเงียบสนิท ประตูทุกบานปิดแน่น มีเพียงเสียงเก้าอี้โยกที่ยังเคลื่อนไหวช้าๆ เหมือนมีใครบางคนนั่งอยู่บนนั้น เช้าวันต่อมา ชาวบ้านที่อยู่ละแวกใกล้เคียง สังเกตเห็นว่าประตูบ้านหลังนั้นเปิดแง้มไว้ ไม่มีใครเคยกล้าเข้าใกล้มานาน เพราะร่ำลือกันว่ามันเป็นบ้านต้องสาป ตั้งแต่วันที่แม่สามีคนนั้นเสียชีวิต คุณยายพยอมเจ้าของร้านชำข้างทาง ถือไม้เท้าเดินมาชะโงกดู ใครมาเปิดบ้านนี้แต่เช้า เธอบ่นพึมพำกับตัวเอง พอเดินเข้าไปใกล้ กลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นควันธูปก็ลอยแตะจมูก เหมือนมีคนเพิ่งจุดธูปเมื่อไม่นานมานี้ มีใครอยู่ไหม เสียงยายพยอมเรียก ไม่มีเสียงตอบ เพียงเสียงน้ำหยดจากเพดานดังติ๋งติ๋ง เธอก้าวเข้าไปอีกนิด สายตาเหลือบเห็นเก้าอี้โยกที่ตั้งอยู่กลางห้อง โยกช้าๆ เกียดเอียด บนเก้าอี้นั้นมีผ้าขาวพับเรียบ ตรงกลางวางกรอบรูปเล็กๆ ยายพยอมยกแว่นขึ้นมาดูใกล้ๆ ภาพในกรอบคือผู้หญิงสองคน คนหนึ่งคือหญิงชรา อีกคนคือหญิงสาววัยกลางคนที่เธอจำได้ดี อัญชัน ยายพยอมพึมพำชื่อด้วยเสียงแผ่ว เพราะหญิงสาวคนนั้นคือเจ้าของบ้าน ที่ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดนาน10 ปี แต่สิ่งที่ทำให้ยายพยอมขนลุก คือจดหมายสั้นๆที่วางข้างกรอบรูป เขียนด้วยลายมือสั่นๆว่า แม่ไม่เหงาอีกต่อไปลูกกลับมาแล้ว มือของยายพยอมสั่น เธอหันมองรอบตัว เห็นบางอย่างวาววับบนพื้น พอก้มลงดูใกล้ๆ นั่นคือสร้อยทองจี้รูปหัวใจ เปื้อนคราบสีน้ำตาลคล้ำ ยายพยอมยกมือไหว้ ขอให้ไปสู่สุคติทั้งสองคนนะลูกนะ แต่ทันใดนั้น เสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นข้างหู เสียงของหญิงสองคน แม่อยู่ตรงนี้ ลูกก็อยู่ด้วย ยายพยอมสะดุ้งสุดตัว หันขวับไปมอง ไม่มีใครอยู่เลย แต่บนเก้าอี้โยก ตอนนี้โยกแรงขึ้น เอียดเอียดเอียด เหมือนมีใครกำลังหัวเราะเบาๆอยู่ตรงนั้น เธอถอยหลังช้าๆ หัวใจเต้นแรง จนสะดุดขอบประตู เมื่อมองกลับเข้าไปอีกที แสงฟ้าแลบส่องผ่านเข้ามา และในชั่วเสี้ยววินาทีนั้น ยายพยอมเห็นสองร่าง หญิงชราและหญิงสาว นั่งเคียงกันบนเก้าอี้โยก ยิ้มบางๆ ดวงตาทั้งคู่หันมามองตรง แสงฟ้าดับวูบ เธอกรีดร้องสุดเสียง รีบวิ่งออกจากบ้านโดยไม่เหลียวหลัง ไม้เท้าหล่นกระแทกพื้น เสียงดังสะท้อนในบ้านเงียบงัน หลังจากวันนั้น ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้บ้านอีกเลย แต่ในคืนฝนตก ทุกคนต่างได้ยินเสียงเดิม เอียดเอียด และเสียงกระซิบเบาๆจากในเงามืด แม่ไม่เหงาแล้วนะลูก บางคนสาบานว่า หากผ่านหน้าบ้านตอนเที่ยงคืน จะเห็นเงาผู้หญิงสองคน ยืนอยู่ที่หน้าต่าง มองออกมาด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน แต่ในดวงตานั้น ว่างเปล่าเย็นชา และไม่มีประกายชีวิตหลงเหลืออยู่เลย หลายปีผ่านไป บ้านไม้หลังนั้นยังคงตั้งอยู่กลางสวนเก่า แม้จะทรุดโทรมไปตามกาลเวลา แต่ไม่มีใครกล้าแตะต้อง ประตูหน้าบ้านปิดเงียบ หน้าต่างบานเก่าถูกลมพัดให้ส่งเสียงครืดคราดเบาๆ เหมือนเสียงถอนหายใจของใครบางคน เด็กๆในหมู่บ้านเติบโตมากับเรื่องเล่าของบ้านอัญชัน บางคนเชื่อว่าวิญญาณของแม่สามีและลูกสะใภ้ยังคงอาศัยอยู่ในนั้น บางคนบอกว่ามันคือบทเรียนของคนที่ลืมคุณของผู้ให้กำเนิด แต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ทุกคนต่างรู้ดีว่า บ้านหลังนั้นไม่เหงาอีกต่อไป วันหนึ่งชายคนหนึ่งในชุดนักบวชเดินทางมาจากต่างถิ่น เขาเป็นหลานของอัญชัน ที่เพิ่งรู้เรื่องราวของครอบครัวจากเอกสารเก่า เขายืนอยู่หน้าบ้าน ยกมือไหว้เงียบๆ พร้อมเอ่ยเสียงเบา ขอให้ทั้งสองท่านไปสู่สุคติ ขอให้ความรักระหว่างแม่กับลูกได้พบความสงบเสียที ลมเย็นพัดผ่าน กลิ่นดอกพุดโชยเบาๆ เหมือนใครบางคนกำลังยิ้มอยู่ข้างๆ นักบวชก้าวเข้าไปในบ้าน วางดอกไม้และธูปสามดอกไว้บนโต๊ะกลางห้อง เสียงเก้าอี้โยกขยับเบาๆ ก่อนจะหยุดนิ่งสนิท ในความเงียบนั้น เหมือนได้ยินเสียงหญิงชราเอ่ยแผ่วเบา ขอบใจนะลูก จากนั้นแสงแดดยามเช้าก็ส่องลอดหน้าต่างเข้ามา บ้านที่เคยมืดมิดดูสว่างขึ้นอย่างประหลาด เงาของหญิงสองคนค่อยๆเลือนหายไป เหลือเพียงความสงบที่ไม่เคยมีมานาน ลมพัดม่านสีขาวให้ปลิวช้าๆ เก้าอี้โยกหยุดสนิท และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ไม่มีใครได้ยินเสียงเอียดเอียดอีกเลย เพราะในที่สุด แม่กับลูกก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันอย่างสงบ